นะครับนะมาเจอกันกับสไตล์ธนากร นะครับนะ ก็ที่ใหม่เวลาเดิมนะครับนะก็บ่าย 2:35นะครับกับฮานอย นะครับเมื่อวานก็ หลุด1วันนะครับหลุดแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวแอด มีทีเด็ดให้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูที่เดิมเลยนะครับที่เฉพาะกิจนะครับแล้วก็ ถ้าเฉพาะกิจเข้าก็ไม่ต้องเล่น พิเศษถ้าเฉพาะกิจไม่เข้าก็ให้เล่นพิเศษได้เลยนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็มา เวลาปกติแล้วนะครับแต่ผมมาอีกที่หนึ่งนะครับ ตอนเย็นผมก็จะได้กลับบ้านนะครับนะผมมา บ้าน คนรู้จักนะครับแล้วก็ได้มานั่งไลฟ์ให้พี่น้อง ได้ รู้นะวันนี้นะครับนะสลักฮานอยนะครับเนาะ ก็เมื่อวานนี้ก็ มันเข้าตัวกลับ นะครับของ VIP นะครับก็ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เอาใหม่นะครับวันนี้ขอให้ภาวนาให้เข้าเต็มๆนะครับ กับฮานอยนะครับวันนี้วันอังคารนะครับวันอังคารที่ 28 นะครับ มีตัวไหนบ้างนะครับท่านไหนเข้ามาแล้วนะครับแอดจะให้เลยนะครับคุณประดิษฐ์นะครับสวัสดีค่ะแอดสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับคุณประดิษฐ์นะครับนะก็เข้ามาเป็นกำลังใจคนแรกเลยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ คุณเด็กผีสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อวาน ซื้อ61 3หน่อยอ๋อครับผม นะครับนะ มันเข้าแต่ตัวหน้านะครับนะ ให้01ไปมันก็ออก011นะครับนะโอ้ไม่เป็นไรนะครับวันนี้เอาใหม่นะครับขอให้ออกข้างหลัง วันนี้ ภาวนาให้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะ นะครับวันนี้ให้วิ่งรูด8กับวิ่งรูด9นะครับวิ่งรูด8กับวิ่งรูด9นะครับ นะครับคุณปกาวานสวัสดีครับแอดขอให้ปังๆนะคะครับขอบคุณมากครับนะครับสาธุด้วยเนาะคุณปกาวันนะครับนะขอให้ปังๆให้เข้า เต็มที่นะครับวิ่งรูด8รูด9นะครับวันนี้วิ่งรูด8กับวิ่งรูด9นะครับ นะครับวิ่งรูด8นะครับแอดจับคู่ไว้ให้4คู่นะครับ มี80นะครับ81นะครับ84นะครับ85นะครับ คุณสาวิตรีบุญกุลได้เฉพาะกิจค่ะแอดนั่นแหละครับเฉพาะกิจจะเข้าแทบทุกวันเลยนะครับนะก็ ถ้าท่านไหนมีเฉพาะกิจเล่นนะครับเหมือน คุณสาวิตรีนะครับ ท่านจะได้เงินนะครับ ถ้าเล่นได้เฉพาะกิจนะครับก็มาเล่น ปกติเลยนะครับพิเศษไม่ต้องเล่นนะครับถ้ามันเข้าเฉพาะกิจแล้ว มันจะข้ามมาเลยนะครับมันจะข้ามมา ปกติเลยนะครับเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละให้เข้าใจตรงกันเนาะนะครับถ้าใครมีเล่นเฉพาะกิจนะครับนะ จัดเลยนะครับเพราะมันเข้าบ่อยซะเหลือเกินเฉพาะกิจนะเข้าแทบทุกวันเลยนะครับบางครั้งเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับเมื่อวานเนี่ยเข้า06เต็มๆนะครับนะที่แอดให้ไปนะครับ วันนี้ก็มีวิ่งรูด9ด้วยนะครับวิ่งรูด9ก็มี90นะครับ91นะครับ94นะครับ95นะครับผมนะครับนะครับมีท่านไหนเข้ามาบ้างนะครับนะคุณแจ็คสวัสดีครับผมสวัสดีครับแอดขอบคุณมากครับครับผมนะครับขอไลน์ด้วย ยายอะไรครับเนี่ย ยายเก๊ะเลยครับยายเก๊ะครับผมได้ครับคุณอรนงค์สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีจากพิธนากรนะครับครับผมนะครับ สาวเมืองร้อยเอ็ดสวัสดีแอดสวัสดีครับผมสาวเมืองร้อยเอ็ดนะครับนะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันตลอดเวลาคุณอนง เฉพาะเข้าตรงๆหรือตัวกลับคะ เฉพาะเข้าตรงๆเลยนะครับเข้าตัวตรงเลยนะครับผมนะครับ เข้าตัวตรงนะครับ ทุกวันนี้เข้าตัวตรงนะครับตัวกลับไม่ค่อยเข้านะครับ ตัวกลับไม่ค่อยเข้าก็ดีขอให้เข้าตรงตัวตรงๆดีกว่าเนาะ เข้าเฉพาะกิจหลายวันแล้วค่ะแอดใช่ครับสาวเมืองร้อยเอ็ดถูกต้องครับ นะครับจะเข้าเฉพาะกิจถ้าท่านไหนมีเฉพาะกิจเล่นนะครับ ท่านจะ ได้ตังค์แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าของแอดจะชอบมากกับเฉพาะกิจเนี่ย พอออกเฉพาะกิจปั๊บเนี่ยห้ามเล่นเลยนะครับพิเศษห้ามเล่นเลยนะครับยังไงก็ไม่เข้านะครับ ก็คือจะเข้าก็จะมาเข้าปกตินะครับนะถ้าเฉพาะกิจเข้าแล้วจะมาเข้าปกติเลยนะครับนะ ถ้าท่านไหนไม่มีเฉพาะกิจเล่นนะครับ ขอให้เล่นนอยเดียวก็คือนอยธรรมดาถ้าเฉพาะกิจเข้านะถ้าเฉพาะกิจไม่เข้านะครับให้ซื้อได้เลยนะครับ พิเศษนะครับพิเศษกับ VIP นะครับเนาะ นี่แหละมันจะมีสูตรการซื้อนะครับเนาะเพื่อเราจะไม่ได้เสียตังค์เยอะนะครับ ของแอดเข้าลาวสตาร์บ่อยค่ะเมื่อวานเข้า0164ค่ะบนล่างเลยเหรอครับลาวสตาร์นะครับนี่ท่านไหนนะครับที่เอาไปเล่นลาวสตาร์ได้นะครับนะหวยแอดเนี่ยนะครับนะมันเข้าบ่อยจริงๆเห็นแต่พี่น้องแฟนคลับว่าอย่างนี้แหละว่าเข้าแต่ลาวสตาร์นะครับนะ ท่านไหนที่เล่นได้ หวยแอดเล่นได้ทุกอย่างนะครับแม้กระทั่ง3รัฐก็เล่นได้ บางครั้งเนี่ยเข้าโอ้โห2รัฐ3รัฐเขาบอก แฟนคลับนะเขาเอา ตัวเลขของแอดเนี่ยไปเล่นฮานอยแล้วเอาไปเล่น3รัฐด้วยเอาไปเล่นลาวสตาร์นะครับนะบางท่านนะ ก็ นี่แหละแอดก็ เอาตัวที่ดีๆมาให้ก็คือเล่นได้หมดนะครับก็มีแค่นี้นะครับ8คู่นะครับนะถ้าใครวิ่งรูดก็โอเควิ่งรูด จะดีหน่อยนะครับสำหรับวิ่งรูดนะ สำหรับท่านที่ไหนที่เข้ามานะครับแล้วยังไม่รู้นะครับแอดจะบอกไปเรื่อยๆนะครับนะอ๋อก็สวัสดีครับอาจารย์นะครับคุณพระคุ้มครองนะครับขอให้ FC อาจารย์เฮงๆปังๆทุกท่านจากยายสวัสดีครับยายสวัสดีครับผมนะครับยายก็อวยพรให้ปังๆกันทุกท่านเนาะขอให้ร่ำร่ำรวยกันเนาะสำหรับคุณยายมาอวยพรให้นะครับเนาะนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับคุณยายที่มาเป็นกำลังใจให้พี่น้องแฟนคลับอยู่ในนี้ทุกท่านนะครับนะ ยังไงก็ขอให้เฮงปังๆกันทุกๆวันนะครับ ที่แอดเอาตัวเลขให้นะครับแล้วก็ ไม่ค่อยทำให้ผิดหวังนะครับ โอ้ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยไม่รู้จนลืมเลยครับเนี่ยยังไม่มีพลาดเพิ่งมาพลาดเมื่อวานนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราพลาดแค่วันหนึ่งเดือนหนึ่งพลาดครั้งหนึ่งสองครั้งก็ยังดีนะครับพี่น้องเนาะถ้าให้ถูก ทุกวันทุกวันอ่ะ แอดก็กลัวเหมือนกันนะครับเนาะ <laughs> นะครับเนาะ มันเข้าทุกวันของแอดนะครับมันเข้าถ้าไม่เข้าพิเศษนะครับก็เข้า ปกติอยู่อย่างเงี้ยนะครับเนาะ VIP อย่างเงี้ยนะครับมันจะเข้าอย่างเงี้ยแต่แอดจับจุดได้ให้พี่น้องแล้วนะครับนะถ้าเฉพาะกิจเข้าห้ามเล่นพิเศษเลยนะครับให้เล่นแต่นะครับให้เล่นแต่ ปกติอย่างเดียวนะครับนี่เราจะได้ตังค์ก็ตรงนี้นะครับคุณ ลอยสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมนะครับสวัสดีค่ะนะครับก็เข้ามาแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภกับสไตล์ธนากรนะครับผมเพราะว่าช่องนี้ถ้าใครเข้ามาจะมีโชคมีลาภอย่างแน่นอนนะครับนะครับวันนี้ให้วิ่งรูด8นะครับนะ กับวิ่งรูด9นะครับแอดก็จับคู่ไว้ให้4คู่เหมือนเดิมนะครับมี80นะครับ81นะครับ84นะครับ85นะครับ วิ่งรูด9นะครับก็มี90นะครับ91นะครับ94และก็95นะครับนะ วันนี้ขอให้เฮงเฮงปังๆกันทุกท่านเลยนะครับนะที่เข้ามาท่านไหนไม่มีโชคที่ว่าไม่เคยมีโชคไม่ได้อะไรนะครับไปซื้อที่ไหนก็ ไม่ถูกทุกทีให้เข้ามาที่ช่องสไตล์ธนากรนะครับท่านไหน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้บอกบุญเขานะครับให้เขามาได้โชคได้ลาภกับ เราด้วยนะครับนะพี่น้องเนาะก็อย่างนี้แหละครับแชร์บอกเพื่อนบอกพี่บอกน้องก็ได้นะครับว่า นี่แหละครับคือช่องสไตล์ธนากรไม่ค่อยทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับแอดเต็มใจเสนอให้พี่น้องนะครับเต็มใจมากจริงนะครับเพราะว่าแอดให้ ท่านหลายท่านบอกว่าแอดขอเข้าไลน์กลุ่มด้วยแอดไม่ได้บอกนะครับ แอดไม่ได้ทำไลน์กลุ่มนะครับคือ แอดไม่อยากจะรบกวนพี่น้องนะครับเนาะถ้าไลน์กลุ่มปั๊บเนี่ยนะครับแอดก็ต้องมีแอดมินแล้วก็ เสียค่านู้นเสียค่านี้ไม่เอาครับแอดไม่เอาคือแอดอยากจะให้แบ่งปันฟรีๆกับ ตัวเลขนะครับนะ กับโชคลาภนี้นะครับนะแอดเป็นคนอย่างนั้นนะครับแอดคืออยากจะให้ด้วยใจจริงๆนะครับให้ด้วยใจจริงๆนะสำหรับพี่น้องของสไตล์ธนากรนะครับเนาะ ก็อยากให้จริงๆนะครับให้ด้วยใจนะครับเนาะก็ พอได้ค่าปลาทูค่าน้ำปลานะครับค่าผงชูรสก็ว่ากันไปเนาะแต่ละวันนะครับเนาะ ก็ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เฮงเฮงปังๆแล้วก็มีโชคมีลาภ กับสไตล์ธนากรอย่างนี้ตลอดไปนะครับเนาะเดี๋ยวก็มีหวยใหญ่ด้วยนะครับหวยใหญ่เนี่ย นะครับแอดชอบมากที่สุดนะครับนะ ก็ 805นะครับ806 807 808นะครับนะแล้วก็หลานชายผมนะครับ บอกนะครับ24นะครับเพราะเป็นอายุของหลานชายเขาฝันยังไงไม่รู้นะครับนะเขามาบอกว่า น้าเขาบอกว่า ผมได้24นะอายุผมด้วย เขาบอกว่าเขาฝันอะไรไม่รู้นี่แหละครับเนาะ24นะครับ แล้วก็ มีหลวงพี่นะครับฝันเห็นเด็ก นะครับคุยแต่ไม่ให้ผมถ่ายนะครับ คือเอาเด็กอะมาใส่ในมือครับตัวเล็กๆเขาว่างั้น แล้วก็ หลวงพี่แกบอกว่า ตีเป็น14นะครับ14นะครับนะ สำหรับหวยรัฐบาลนะครับนะอันเนี้ยคือเราให้กันฟังเนาะ หลวงพี่ท่านนะครับฝันแต่ พอดีแอดไปเขาก็ท่านก็เลย ตีความฝันให้นะครับว่า มีเนี่ยเด็กเนี่ยครับ มีคนเอาเด็กมาให้ตัวเล็กๆนะครับแล้วก็ ท่านก็ตีเป็นนะครับ14นะครับเนาะนะครับ ก็ลองดูนะครับเนาะ นะครับก็ ส่วนตัวแอดที่ทำ หวยสูตรนะครับนะก็ได้808นะครับ805 806 807 808นะครับนะ ก็ วิ่งรูดศูนย์นะครับวิ่งรูดศูนย์ท่านชอบตัวไหนก็สามารถจับได้นะครับสำหรับ หวยรัฐบาลนะครับเนาะ ท่านสามารถจับได้เลยนะครับนะเพราะว่า01จนถึง09นั่นแหละครับนะแต่แอดแกะให้ก็มีอยู่4คู่ นะครับนะก็มี05 06 07 08นะครับนะแค่นี้นะ ของแอดนะครับนะที่แอดแกะตัวเด็ดให้นะครับสำหรับ หวยรัฐบาลนะครับนะนี่แหละเราได้คุยกันอย่างเงี้ยก็ได้เอาสิ่งที่แอดไปประสบมาก็โอเคนะครับแล้วก็เอามาแบ่งปันพี่น้องนี่แหละนะ แอดได้มาจากตรงไหนนะครับแอดจะมาเล่าแล้วก็จะมาแบ่งปันพี่น้องอย่างนี้เนาะครับเนาะเพื่อที่จะได้ จับตัวเด็ดเข้าหากันได้นะครับเนาะแล้วก็ท่านไหนที่เข้ามานะครับนะ ยังไม่รู้ว่าฮานอยวันนี้นะครับตัวเด็ดๆของแอดเนี่ย มีอยู่4คู่ เป็น8คู่นะครับเป็น8คู่นะครับวิ่งรูด8กับวิ่งรูด9นะครับ นะครับก็มี0 80นะครับผม เพิ่งเข้ามาค่ะนอยให้อะไรคะนี่แหละครับผมกำลังบอกดีสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมกำลังจะบอกอีกทีนึงเนาะสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับนะ มี80นะครับ81นะครับ84 85นะครับนี่คือวิ่งรูด8ได้เลยนะครับ แล้วก็วิ่งรูด9นะครับก็มีนะครับ90นะครับ91นะครับ94นะครับ95นะครับนะ นี่แหละคือฮานอยสูตรพิเศษปรุงสำเร็จนะครับ เอามาให้พี่น้องนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับนะก็ ขอภาวนาให้เข้าไป ทุกวันทุกวันนะครับนะก็เดือนหนึ่งมีหลุดครั้งหนึ่งนะครับนะเดือนหนึ่งมีหลุดขอให้เฮงรวยๆนะคะแอดคุณเอวีสวัสดีครับผมสาธุครับสาธุเนาะสาธุด้วยกันนะครับนะคืออวยพรให้ทั้งตังให้ทั้งอะไรนะครับเงินเป็นถุงเลยนะครับโอ้ขอให้ได้ เต็มกระเป๋าสักทีเนาะแอดก็ ไม่ได้ ให้พี่น้องเนี่ยเต็มกระเป๋าสักทีสวัสดีครับคุณศรีสุรัตน์นะครับนะครับคือ วันนี้แอดก็มาเล่า ถึงหวยนะครับหวยรัฐบาลด้วยหวยฮานอยด้วยนะครับเนาะก็ให้จับจุดเอาดีๆนะครับเนาะ แต่ที่เน้นๆของแอดก็ คือสูตรแอดเนี่ยนะครับ เสียดายด้วยนะครับนะ ทำไมไม่ออก26นะครับลาวเนาะ ออก36โอ้ยเสียดายมากๆเลยนะครับแอดให้วิ่งรูด2นะครับ ก็วิ่งรูด2ก็มี26 27 23 2อะไรเนี่ย21 22 23 2 27นะครับ แล้วก็26นะครับ ถ้าออก26นะโหวิ่งรูดเลยเต็มๆเลยนะครับ โอ้ยไปออก36นะครับเนาะพี่น้องเนาะไม่เป็นไร เรามาเอาใหม่นะครับก็ ยังไง สูตรแอดนะครับสูตรนี้แอดจะไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าทำให้พี่น้องมีตังค์นะครับทำให้พี่น้องมีอยู่มีกินนะครับเนาะ คุณนิออนสวัสดีครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับ สูตรนี้คือทำให้พี่น้องไม่ผิดหวังมาตลอดนะครับ ไม่เคยทำให้พี่น้องผิดหวังเลยนะครับได้ทุกวันทุกวันนะครับเนาะมันก็จะมีวันหลุดบ้างนั่นแหละนะครับนะหลุดเพิ่งจะเห็นหลุด เมื่อวานนี้นะครับนะ ที่ให้มาเนี่ยเกือบเกือบเดือนนะครับนะ เพิ่งจะเห็นหลุดเมื่อวานนะครับเนาะนอกนั้นเข้าตลอดครับ เข้าทุกอาทิตย์เลยนะครับเข้าทุกอาทิตย์เลยนะครับ แล้วก็เข้าตัวตรงๆด้วยนะครับเนาะก็อยากให้พี่น้องได้อย่างนั้นนะครับ ฮานอยเล่นง่ายกว่านะครับไม่มีตัวอั้นนะครับลาวก็ไม่มีตัวอั้นนะครับเนาะก็อยากจะให้พี่น้องนี่ครับได้โชคได้ลาภกับสไตล์ธนากรนะครับถ้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สไตล์ธนากรด้วยนะครับ วิ่งรูด8กับวิ่งรูด9นะครับวันนี้ฮานอยวันอังคารที่นะครับ28นะครับกันยายน64นะครับ มี80นะครับ81นะครับ84แล้วก็85นะครับ วิ่งรูด9นะครับนะก็มี90นะครับ91นะครับ94แล้วก็95นะครับผมครับสำหรับวันนี้นะครับแอดขอขอบคุณพี่น้องแฟนคลับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้แล้วก็มารับโชครับลาภกับแอด นะครับนะทุกๆวันนะครับขอให้ทุกท่าน มีเงินเต็มกระเป๋ากันทุกๆวันเลยนะครับนะอย่าขาด นะครับอย่าขาดกระเป๋านะครับขอให้มีกันกับโชคลาภสไตล์ธนากรครับสำหรับวันนี้ แอดก็ขอ ให้พี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับ โชคดีมีชัยนะครับคิดสิ่งไหนขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับสมปรารถนาทุกประการนะครับผมแล้วก็ สาธุด้วยกันนะครับเนาะ คิดให้ถูกก็ให้ถูกวันนี้เต็มๆนะครับนะแล้วก็ให้ รวยกันทุกๆวันกับสไตล์ธนากรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ